บทที่เจ็ดสิบ จ้าวซินพี่สาวที่แสนดี หลังจากที่ซีไห่หงจากไป เสี่ยวเหิงซึ่งนั่งอยู่ในห้องรอก็เริ่มร้อนใจเล็กน้อย เขาเม้มริมฝีปากแล้วถามว่า พวกคุณมีกี่คนพวกคุณจะดูจบเมื่อไหร่ ยังมีอีกห้า เราปล่อยให้พวกเขาดูพร้อมกันเร็วๆไม่ได้หรือ เสี่ยวเหิงบอกและพูดว่า ยังไงก็ตามสิ่งที่พวกคุณเรียกว่าพลังจิตหรืออภิปรัชญา สิ่งพวกนี้มันน่าสงสัยและโกหกหลอกลวง แม่ของผมที่อายุมากแล้วและเชื่อโชคลาง หลังจากพูดคุยกับทีมผู้กำกับในเบื้องหลัง พวกเขารู้สึกว่าสภาวะทางอารมณ์ของเสี่ยวเหิงไม่มั่นคง เพื่อลดเวลาผู้เล่นที่อยู่ข้างหลังปล่อยให้พวกเขาเล่นโดยตรง แต่เมื่อผู้เข้าแข่งขันคนที่สามไปซีขึ้นมาบนเวที สิ่งแรกที่เขามองคือนางเฮาทันทีที่เขาก้าวเข้าไปในห้องรอ หลังจากมองดูอยู่ครู่หนึ่งเขาก็พูดช้าๆร่างกายของผู้หญิงคนนี้เย็นและชื้นมาก หัวเข่าของคุณต้องมีปัญหาที่ไขข้อ ทุกครั้งที่ฝนตกจะปวดจนทนไม่ได้และคุณนอนไม่หลับ นางเฮาตกตะลึงเธอไม่คาดคิดว่าอาจารย์หนุ่มคนใหม่จะสนใจเธอก่อน เธอเป็นโรคไขข้อที่ร้ายแรงมาก และเด็กหนุ่มที่ทำหน้าตึงตลอดเวลา เมื่อเขาได้ยินเกี่ยวกับอาการของแม่ เขาก็ดูจริงจังอยู่ครู่หนึ่งและตั้งใจฟัง ไปซีพูดต่อช่องท้องของคุณส่วนของท้องมีเงาสีเทา นั่นคืออาการป่วยที่เกี่ยวกับท้องของคุณน่าจะร้ายแรงมาก วิธีที่ดีที่สุดคือให้ความสนใจกับอาหารและสุขภาพของคุณและไปโรงพยาบาลเพื่อพบแพทย์ ถ้าแผลเล็กๆเหล่านี้ถูกปล่อยให้พัฒนา ไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหารในอีกห้าหรือแปดปีต่อมา เมื่อได้ยินว่าปัญหาท้องของแม่ของเขาร้ายแรงมาก เสี่ยวเหิงรู้สึกโกรธเล็กน้อยและถามพร้อมกับขมวดคิ้ว แม่ไม่กินข้าวตอนที่ผมไม่อยู่บ้านเหรอ นางห้าวโบกมือและพูดว่า แม่กินคือทุกครั้งแต่กินได้เพียงเล็กน้อย แม่รู้สึกท้องอืดและอึดอัดเลยกินได้ไม่มาก เมื่อเธอยังสาวนางห้าวให้ความสนใจกับรูปร่างของเธอ และมักจะควบคุมอาหารเพื่อลดน้ำหนัก เมื่อเวลาผ่านไปท้องของเธอไม่ค่อยดีนะ ตอนนี้เธออยากกินมากขึ้นแต่รู้สึกมีอาการท้องอืด เธอเห็นเป็นเป็นเรื่องปกติแต่เธอไม่เคยจริงจังกับมัน ได้ยินว่าเธอมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ทำให้เธอรู้สึกกลัวในตอนนี้ ข้อความก็ตามมา สาวๆที่กำลังดูอยู่ในห้องถ่ายทอดสดควรทานอาหารให้ตรงเวลา และอย่าอดอาหารเพื่อลดน้ำหนัก เห็นพี่ชายคนนี้หน้าบูดบึ้ง แต่เขายังกังวลเรื่องสุขภาพของแม่อยู่นะ เสี่ยวเหิงยังคงอธิบายสภาพของแม่ได้อย่างถูกต้อง มองไปที่ไปซีอีกครั้งด้วยสายตาที่ขัดแย้งลดลง คุณมีทักษะที่แท้จริง แล้วคุณคิดยังไงกับผมผมป่วยเหรอ ไปซีกล่าวว่าเมื่อผมเห็นคุณครั้งแรก ร่างกายของคุณปกคลุมไปด้วยสีเทาจางๆนี่ไม่ใช่ความเจ็บป่วยแต่เกิดจากปัจจัยภายนอก คนอื่นอาจมองไม่เห็นเพราะออร่าจางมาก เพราะผมคือ ผู้สามารถเชิญเซียนเจียให้ออกมาได้ และผมก็ไวต่อพลังชีวิตมากกว่าคนทั่วไป และสามารถแยกแยะการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยได้ เดหลิวถามว่า สิ่งนี้เกิดจากอะไร มีอันตรายหรือไม่ ไปซีส่ายหัวและพูดว่ามีหลายสาเหตุที่เป็นไปได้ และผมไม่สามารถอธิบายสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงได้ ในตอนแรกผมคิดว่าร่างกายของเขาไม่มีโรคร้ายแรงอื่นๆแต่เมื่อมองดูอีกครั้ง ผมคิดว่าเขามีโรคอื่นซึ่งเป็นโรคทางจิตใจ ผมรักษาใจคนไม่ได้ เสี่ยวเหิงเงียบไปครู่หนึ่งด้วยใบหน้าบูดบึ้งแล้วหัวเราะเยาะตัวเอง ใช่ผมมีบุคลิกที่แตกแยก แม่ของผมน่าจะบอกคุณหมดแล้ว เดหลิวชี้แจงอย่างรวดเร็ว ผู้เข้าแข่งขันไม่ทราบข้อมูลของผู้ขอความช่วยเหลือ ดังนั้นคุณวางใจได้ เสี่ยวเหิงไม่ได้บอกว่าเขาจะเชื่อหรือไม่ แต่ผมไม่คิดว่ามันเป็นโรคที่น่าอับอาย พี่สาวซินเป็นคนดีมากและดูแลผมอย่างดี เป็นผมที่ก่อปัญหาเสมอ ส่วนเธอขี้อายและเธอกลัวสิ่งต่างๆและเธอไม่เคยควบคุมร่างกายนี้ได้เลย แม่ครับผมไม่เข้าใจเลยจริงๆว่าทำไม ผมก็อยู่แบบนี้มากว่าสิบปีก่อนหน้านี้ คุณเองก็ชอบพี่สาวซินมากไม่ใช่เหรอ ตอนนี้คุณยืนยันที่จะปฏิบัติกับเธอเหมือนเธอเป็นหายนะ พี่สาวซินที่เขาเรียกว่าเป็นบุคคลที่สองที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ตามประวัติของจิตแพทย์ สามารถทราบได้ว่านามสกุลของบุคคลที่สองคือเจ้า และชื่อของเธอคือเจ้าซิน เธอคิดว่าตัวเองว่าเป็นผู้อาวุโสและสมาชิกในครอบครัวของ เสี่ยวเหิง ที่ต้องปกป้องเสี่ยวเหิงและนางห้าว ตัวละครของเธอมีความเป็นผู้ใหญ่มั่นคงและแทบไม่มีหักมุมใดๆในตอนแรกเสี่ยวเหิงที่ยังเด็กและการสังเกตไม่ชัดเจน สามารถยืนยันได้ว่าเธอเป็นผู้ใหญ่เท่านั้น และไม่สามารถระบุอายุที่แน่นอนได้ สองหรือสามปีต่อมา เธอได้พบกับแพทย์ที่ดูแล และเปิดเผยเพียงว่าเธออายุ ยี่สิบหก ปี กล่าวอีกในหนึ่งคุณเฮามีอายุมากกว่าบุคลิกรองนี้สี่หรือห้าปี คุณเฮากล่าวว่าแต่เธอเปลี่ยนไปเธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เป็นเรื่องปกติไหมที่คุณจะคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เธอยุยงให้คุณทำ คุณฝันร้ายตอนกลางคืน ดูเหมือนจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรใช่ไหม หลังจากเงียบไปครู่หนึ่งเสี่ยวเหิงยังคงพูดว่า ทุกคนจะเปลี่ยนไปได้ เราไม่สามารถขอให้พี่สาวซินให้เวลาเราทั้งหมดได้ แต่หมอบอกว่าบุคลิกที่แตกแยกมักไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ของจ้าวซินผิดปกติ คุณถูกเธอล้างสมอง ว่าด้วยเรื่องดีหรือไม่ดีของจ้าวซินและจะอยู่ต่อหรือไม่ บทสนทนาระหว่างแม่ลูกก็แตกคอกันอีกครั้งเนื่องจากความเห็นไม่ลงรอยกัน ขณะนี้ผู้เล่นรายที่สี่ได้ลงสนามแล้ว เขาคือหมายเลขเก้าเฮมิตู เขายังคงสวมชุดจากครึ่งแรก ความแตกต่างคือเขาสวมเครื่องรางกุมารทองมันวาวรอบคอ ด้วยการกวาดกล้อง ผู้ชมในห้องถ่ายทอดสดจึงเห็นรายละเอียดของเครื่องรางขนาดเท่าหัวแม่มือ อย่างแรกคือขวดแก้วใสที่มีน้ำมันสีเหลืองอ่อนและน้ำอยู่ในนั้น มีทารกที่ตัวเล็กกว่านิ้วหัวแม่มือถูกแกะสลักอย่างสวยงามและแช่ในน้ำมันและน้ำ ดึงดูดความสนใจของผู้คนจำนวนมาก ชาวเน็ตบางคนรู้สึกว่าภาพเล็กๆนั้นดูชั่วร้ายเล็กน้อย ในขณะเดียวกันมุมมองของลัทธิจินไต นักบวชวัยกลางคนมองไปที่ปรมาจารย์ลึกลับหนุ่มบนหน้าจอและพูดด้วยเสียงเย็นชา คนนี้เขาไม่ใช่คนดีอย่างเดซี่และกู่จือซาง เขาดูประหลาดแถมยังใส่เครื่องบูชาที่ชั่วร้ายและเดินไปทั่ว คนนามสกุลซุนของอี้หยวนกวนก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน มันเป็นเรื่องน่าอายสำหรับลัทธิของเรา จินไตเด็กที่อยู่ข้างๆเขากำลังแอบดูโทรศัพท์ของเขา ในกลุ่มเพื่อนของเขามีเพื่อนที่รอบรู้แล้วส่งต้นกำเนิดของรูปปั้นขนาดเล็กออกมาแชร์ให้ดู หลังจากเห็นมันเขาพูดอย่างอ่อนแรง อาจารย์สิ่งที่เฮมิตูสวมคือเด็กผีน้ำมัน ที่ประเทศไทยรู้จักกันในชื่อรักยม ซึ่งไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย อย่าคิดว่าคนที่ไม่ใช่จินไตเป็นคนไม่ดี ยังมีเดซี่ เธอเป็นแม่มดต่างชาติและเธอเชื่อในเทพเจ้าที่จริงจัง มาพูดถึงกูจือซางประเทศก็ยังยกย่องเธอและเธอช่วยเหลือคนทั่วไป การทำเด็กผีน้ำมันนั้นลำตัวทำด้วยไม้บริสุทธิ์ไม่มีสิ่งชั่วร้ายเจือปน หลังจากตัดไม้แล้วอาจารย์ผู้ลึกลับก็แกะสลักร่างเด็กด้วยมือของเขาเอง แล้วปลุกเสกใส่ขวดแก้วแช่ในน้ำมันพระพุทธมนต์ เด็กผีน้ำมันแบบนี้ทำลำบากเสียเวลาและแรงงานมากในการทำ หลังจากสร้างมันขึ้นมาแล้วมันเทียบเท่ากับภาชนะที่สามารถเก็บวิญญาณได้ สามารถเชิญวิญญาณของทารกและเด็กบางคนที่เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก ให้อยู่ในนั้นเพื่อผลประโยชน์ร่วมกัน ถ้าถามตัวเองจินไตน้อยไม่คิดว่าจะมีอันตรายและไม่ใช่ทางที่ผิด ไม่ได้ทรมานเด็กจนเสียชีวิต บางครั้งเขาและคนหนุ่มสาวคนอื่นๆในนิกาย ก็รู้สึกว่านิกายจินไตปัจจุบันเสื่อมโทรมและเกลียดชังชาวต่างชาติมากเกินไป และบรรยากาศก็น่าหดหู่เกินไป ตราบใดที่ผู้ที่ไม่เต็มใจเข้าร่วมกับซวนเหมิน ผู้ที่ฝึกฝนด้วยวิธีพิเศษอื่นเช่นสายเลือดเหมียวเจียงผู้สืบทอดสายปรมาจารย์ จะถูกตราหน้าว่าเป็นผู้ปลูกฝังที่ชั่วร้ายไม่รู้ความดีและความชั่ว และส่วนเหมือนที่มีความสามารถบางคนก็ไม่ชอบทัศนคติเช่นนี้ แน่นอนว่าถ้าเขามีความกล้าที่จะแสดงความคิดเห็น เขาก็ถูกนักบวชจินไตวัยกลางคนดุ เจ้างี่เง่ารู้อะไรวิธีเถื่อนๆแบบนี้รังแต่จะทำให้บรรยากาศของลัทธิเราพัง จินไตน้อยถอนหายใจหดหัวไม่กล้าพูด ห้องรอ ปลายนิ้วของเฮมิตูลูบเด็กชายน้ำมันบนหน้าอกของเขา และดวงตาของเขาก็กวาดไปมาระหว่างนางห้าวและลูกชายของเธอ ราวกับกำลังฟังบางสิ่งที่มองไม่เห็น แม่และลูกชายตกตะลึงกับการจ้องมองนั้น และพวกเขารู้สึกราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ในห้องนี้ หลังจากนั้นไม่นานเฮมิตูก็ขมวดคิ้วและถามว่า คุณชื่ออะไร เจ้าเหิง เจ้าเหิงคุณกำลังใช้ร่างกายของคุณเพื่อหล่อเลี้ยงวิญญาณชั่วร้าย นางห้าวและผู้ชมงุนงง เฮมิตูพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา มันแค่บอกผมว่ามันรู้สึกถึงลมหายใจเดียวกับตัวคุณบนร่างกายของคุณ รู้สึกเหมือนเขาจะใจดี เขาอธิบายอย่างชัดเจนโดยไม่รอให้คนอื่นถาม เพื่อนตัวน้อยที่ผมเลี้ยงไว้เป็นข้อตกลงร่วมกันระหว่างเรา ผมบูชามันและตกลงให้มันอาศัยอยู่ในภาชนะที่ผมแกะสลัก นี่เป็นวัตถุซึ่งเทียบเท่ากับอาวุธวิเศษ บางคนอาจไม่เชื่อแต่มันก็เป็นอย่างนั้น เฮมิตูพูดต่อและยังมีวิญญาณชั่วร้ายอยู่ในร่างกายของคุณด้วย และคุณยินดีที่จะใช้มัน ยอมเป็นภาชนะเพื่อรองรับมัน และปล่อยให้มันอาศัยอยู่ในร่างกายของคุณ เมื่อนั้นสิ่งนี้จะเปลี่ยนธรรมชาติของคุณ มันไม่ใช่ผู้บุกรุกอีกต่อไปแต่เป็นวิญญาณที่มีสัญญา และมันก็ถูกกดภายใต้อำนาจแห่งจินไตด้วยเข้าใจไหม สิ่งที่คุณรักและสิ่งที่เขาต้องการเราไขปริศนาไม่ออก ถ้าไม่ใช่เพราะเด็กที่ผมพามาด้วย ผมเกรงว่าฉันคงไม่สามารถตรวจพบความลึกลับในร่างกายของคุณด้วยซ้ำ เจ้าเหิงคุณ ข้อความหน้าจอ พี่ชายคนนี้กล้าพูดจริงๆ เขากล้าเปิดเผยว่าเขาเลี้ยงวิญญาณเด็ก และยั่วยุวงอภิปรัชญาของอาณาจักรเซีย แม้ว่าฉันคิดว่าสิ่งที่เขาพูดค่อนข้างถูกต้อง แต่ฉันคิดว่าในวงอภิปรัชญาบางแห่งได้ระเบิดขึ้น โดยบอกว่าเขายิงเกินไปและพร้อมที่จะโจมตีเขา ในเวลานี้เฮมิตูยังคงถามต่อไปว่า ในเมื่อคุณเต็มใจปล่อยให้มันอยู่ในร่างกายของคุณ คุณก็ต้องรู้ถึงการมีอยู่ของมัน คุณคิดว่าอย่างไร ทำไมคุณถึงตกลงในตอนนั้น และคุณเชื่อมโยงกับมันมาก คุณต้องมีบางอย่างที่ฝังอยู่ในนั้น เดหลิวอธิบายให้เขาฟังว่าการวินิจฉัยของเสี่ยวเหิง พิสูจน์แล้วว่าเป็นเป็นคนมีบุคลิกที่แตกแยก เฮมิตูพูดว่าคุณถูกมันเกลี้ยกล่อม ผีพเนจรตัวนี้ต้องการอยู่ในร่างของคุณ บุคลิกรองแบบไหนกันที่ยังต้องจ่ายส่วย สิ่งที่เขาหมายถึงคือมันเป็นเรื่องโกหกที่ จ้าวซินเป็นพี่สาวและต้องการปกป้องครอบครัวของเขา เป็นเพียงว่าผีเห็นความปรารถนาของเสี่ยวเหิง ที่ต้องการได้รับการปกป้องและใช้ประโยชน์จากมัน ก่อนที่เสี่ยวเหิงจะพูดอะไร นางเฮาที่อยู่ด้านข้างก็มีสีหน้าเศร้าหมองและรีบเปิดปากของเธอ ทั้งหมดเป็นเพราะก่อนหน้านี้ฉันไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฉันไม่เคยสงสัยว่ามันเป็นวิญญาณ ถ้าฉันพาเสี่ยวเหิงไปพบจิตแพทย์เร็วกว่านี้ สิ่งเหล่านี้อาจจะไม่เกิดขึ้น อาจารย์คนนี้พูดถูกมาก บุคลิกที่สองของคุณกระตุ้นให้คุณทำสิ่งเหล่านั้นได้หรือไม่ มันแปลกมาก อาจารย์คุณไม่รู้อะไรตั้งแต่เด็กคนนี้ไปมหาวิทยาลัย บุคลิกในร่างกายของเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก เธอบอกเขาหลายครั้งว่าเธอต้องการออกจากร่างของเขา และกลายเป็นคนที่มีชีวิต เฮมิตูดูมึนงง ความหมายคืออะไร เจ้าเหิงรีบพูด แม่หยุดพูด นี่เป็นเรื่องของฉันเอง นางเฮาผู้ซึ่งเคารพในตัวลูกชายของเธอมาโดยตลอด ยังคงบอกเล่าด้วยท่าทางที่แน่วแน่ ปรากฏว่าก่อนที่เสี่ยวเหิงจะเข้ามหาวิทยาลัย นางเฮาได้บอกครูใหญ่เกี่ยวกับอาการของเขา และกล่าวอย่างเจาะจงว่ายกเว้นการเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์เป็นครั้งคราวและจำบางสิ่งไม่ได้ เสี่ยวเหิงอย่างอื่นๆก็เหมือนคนปกติ ครูประจำชั้นยังกังวลว่าการเปลี่ยนบุคลิกของเจ้าเหิงจะทำให้เพื่อนร่วมห้องตกใจ ดังนั้นเขาจึงบอกเด็กชายสามคนในหอพักเดียวกันเป็นการส่วนตัวล่วงหน้า ว่าอย่าแพร่งพรายข่าวออกไป ในตอนเริ่มต้นเด็กหนุ่มสองสามคนพบว่าบุคลิกของเขาเปลี่ยนไปเป็นครั้งคราว ตอนที่พวกเขาเป็นนักศึกษาใหม่เด็กชายทั้งสี่เข้ากันได้ดี และเพื่อนร่วมห้องของพวกเขาก็ไม่ปฏิเสธหรือกลั่นแกล้งเสี่ยวเหิง เพียงเพราะเขาเป็นโรคนี้ ใช้เวลาไม่นานพวกเขาก็พบว่าเสี่ยวเหิงค่อยๆดูเหมือนจะไม่ป่วยแล้ว ยกเว้นว่าบางครั้งเมื่อเขาฝันร้ายในตอนกลางคืน เขาจะบ่นอย่างตกใจราวกับว่าเขาไม่เห็นบุคลิกที่สองของเขาปรากฏขึ้นเป็นเวลานานแล้ว แต่เขาเงียบไป ในตอนแรกเสี่ยวเหิงมักจะขมวดคิ้วราวกับมีปัญหาอะไรบางอย่าง และเพื่อนร่วมห้องของเขาก็ลังเลที่จะพูด เมื่อพวกเขาถามเขาเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้ อยู่มาวันหนึ่งเสี่ยวเหิงบอกพวกเขาอย่างเคร่งขรึมว่า ฉันมีพี่สาวอยู่ข้างๆฉันชื่อจ้าวซิน ในเวลานั้นเพื่อนร่วมห้องคิดว่าเขาล้อเล่นและพูดด้วยรอยยิ้มว่า เธออยู่ที่ไหนทำไมเราไม่เห็น เสี่ยวเหิงดูจริงจัง ตอนนี้เธอยืนอยู่ระหว่างเราสองคน คำพูดเหล่านี้ทำให้เพื่อนร่วมห้องตกใจ และบังคับให้ตัวเองเลิกกลัวเขาด้วยรอยยิ้มฝืนๆ แต่เขาส่ายหัวและไม่พูดอะไร หลังจากเวลานี้เสี่ยวเหิงกลายเป็นคนแปลกไปอย่างสิ้นเชิง เขาบอกเพื่อนร่วมห้องทุกคนอย่างจริงจังว่าเขามีพี่สาวอยู่ข้างๆ และซื้อเก้าอี้เอนหลังในหอพักเพื่อให้พี่สาวของเขาพักผ่อน นอกจากนี้เขายังซื้อถ้วยชายางรัดผมสร้อยข้อมือ และสินค้าอื่นๆที่สาวๆใช้ทางออนไลน์ โดยบอกว่าเป็นของพี่สาวของเขา เขามักจะสั่งอาหารกลับบ้าน และเวลาดื่มชานมในหอพักเขาจะสั่งห้าถ้วย เวลากินข้าวจะมีชามและตะเกียบพิเศษให้พี่สาว เขาเริ่มเดินคนเดียว แต่ทุกครั้งที่เพื่อนร่วมห้องและคนอื่นๆอยู่ในโรงอาหาร ห้องสมุดและห้องทำงานของโรงเรียน เก้าอี้ที่อยู่ข้างตัวเขาจะถูกดึงออกไป และวางแก้วน้ำสีชมพูบนที่นั่งว่างข้างๆเขา โรงเรียนแขวนเขาไว้บนกำแพงในวันหนึ่ง มีใครรู้จักรุ่นพี่คนนี้ไหม หนุ่มหล่อมักปรากฏตัวในห้องทำงานคนเดียวเสมอ ฉันรู้สึกประทับใจจริงๆเมื่อฉันเห็นคุณสองสามครั้ง แต่เมื่อฉันเห็นผู้ชายหล่อวางแก้วน้ำสีชมพูและนั่งที่นั่งว่างข้างๆเขา ฉันคิดว่าเขามีเจ้าของแล้วจึงไม่กล้าถาม แต่ฉันเห็นเขาหลายครั้งแล้วและที่นั่งว่างข้างๆเขาก็ว่างตลอด ฉันสงสัยจริงๆว่าเขาต้องการใช้วิธีนี้เพื่อป้องกันผู้หญิงเข้ามาหาหรือ ตอนนี้ฉันไม่สงสัยจริงๆว่าทำไม ฉันแค่อยากถามรุ่นพี่คนนี้ว่าเขาหยุดจองที่นั่งแบบนี้ได้ไหม มีที่ว่างไม่เพียงพอในห้องศึกษาด้วยตนเอง เห็นเด็กผู้ชายคนอื่นขอที่นั่งคุณก็บอกว่ามีคนนั่งอยู่ที่นี่ ไม่ว่าคุณจะคิดอย่างไรแต่เด็กคนอื่นก็ต้องการที่นั่งเพื่อทบทวนบทเรียน ทันทีที่โพสต์นี้ นักเรียนจำนวนนับไม่ถ้วนที่ให้ความสนใจกับพฤติกรรมแปลกๆของเขาก็ระเบิดทันที หลายคนบอกว่าเด็กหนุ่มคนนี้มักจะนั่งสองที่นั่งเสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตาม แต่นักเรียนบางคนตอบว่า พูดเลยว่าฉันค่อนข้างกลัวรุ่นพี่คนนี้ คุณไม่คิดว่าทุกครั้งที่เขาพูดว่ามีใครบางคน สีหน้าของเขาจะจริงจังมาก ดูเหมือนเขาจะรู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างๆเขาจริงๆ ในไม่ช้าเรื่องนี้และเสี่ยวเหิงก็แพร่กระจายไปทั่วมหาวิทยาลัย นักเรียนที่กล้าหาญถามเขา และเขายอมรับว่ามีคนที่มองไม่เห็นอยู่ข้างเขาจริงๆ แม้แต่เพศและชื่อของบุคคลนี้ก็แพร่กระจายไปในโรงเรียน และเรื่องนี้ก็ไปถึงหูของครูทุกคนในทันที ครูประจำชั้นของเสี่ยวเหิงเดินเข้ามาหาเขา และพูดอย่างสุภาพว่าอย่าพูดอย่างนั้น แต่เขาดูจริงจังโดยยืนยันว่าจ้าวซินอยู่เคียงข้างเขา ทำให้ครูใหญ่รู้สึกเย็นที่ข้างหลัง เมื่อพิจารณาถึงสภาพของเขาแล้ว ทางโรงเรียนก็ไม่กล้าวิจารณ์และห้ามเขาด้วยน้ำเสียงที่แรงเกินไป รู้สึกเสียใจที่อาการของเสี่ยวเหิงคงที่และยอมรับเขา โดยคำนึงถึงความเท่าเทียมกันของการศึกษา เหตุการณ์นี้กลายเป็นตำนานในมหาวิทยาลัย แม้แต่เด็กผู้ชายในหอพักของเสี่ยวเหิงก็ค่อยๆชินกับความจริงที่ว่า ยังมีอีกคนอยู่ในหอพัก เดิมทีเพื่อนร่วมห้องทุกคนต่างก็ยินดีร่วมมือกับอาการป่วยของเสี่ยวเหิง และยังคงมีความรู้สึกอยากแสดงร่วมกับเขาอยู่ในใจ แต่หลังจากผ่านไปกว่าครึ่งปี ความรู้สึกแปลกประหลาดของพวกเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ในเวลานั้นเสี่ยวเหิงถูกขังอยู่อย่างสมบูรณ์ ครูประจำชั้นทำอะไรเขาไม่ได้ เขาทำป้ายไม้สีน้ำตาลเล็กๆบนโต๊ะในหอพัก โดยเขียนชื่อ เจ้าซิน ไว้ และบางครั้งเขาก็ไปโรงอาหารเพื่อซื้อไข่ดิบมาวางไว้หน้าป้าย เมื่อเพื่อนร่วมห้องพูดถึงเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว มันก็เหมือนกับศิลาหน้าหลุมฝังศพแบบจิ๋ว เสี่ยวเหิงทำราวกับว่าเขากำลังบูชา เจ้าซินที่มองไม่เห็นนี้ บางครั้งเขาก็กระซิบสองสามคำกับอากาศรอบๆตัวเขา ราวกับว่าเขากำลังพูดกับพี่สาวคนนี้ พวกเขาไม่เห็นมันและมันจะไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของพวกเขาอยู่ดี ถ้าเขาไม่ทำอะไรและไม่ทำร้ายคนอื่น เพื่อนร่วมห้องก็อยู่กับเขาได้ แต่บางครั้งเวลาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือทำอย่างอื่นในหอพัก ก็จะรู้สึกว่าถูกจ้องมองอย่างอธิบายไม่ได้ เด็กชายที่อาศัยอยู่ตรงข้ามกับเสี่ยวเหิงต้องการไปห้องน้ำในคืนหนึ่ง เมื่อเขาตื่นขึ้นด้วยความงุนงงและกำลังจะลุกจากเตียง เขาเปิดม่านขึ้นและตกใจและร้องออกมา หลังจากที่คนอื่นๆตื่นขึ้น เด็กหนุ่มก็หน้าซีดและเหงื่อออกมาก วันรุ่งขึ้นเขาบอกเพื่อนร่วมห้องอีกสองคนว่า เมื่อคืนนี้เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งในหอพัก สถานที่ตั้งอยู่ใกล้กับโต๊ะของเสี่ยวเหิงหันหน้าไปทางป้ายเล็กๆ เขายืนยันว่าเขาไม่มีทางมองผิด และเขายังอธิบายลักษณะทั่วไปของผู้หญิงคนนั้นได้ โดยบอกว่าเขาไม่กล้าที่จะอยู่ในหอพักนี้อีกต่อไปและวางแผนที่จะเช่าบ้านอยู่ เพื่อนร่วมห้องอีกสองคนทนไม่ได้อีกต่อไป และทั้งสามคนก็ตรงไปที่โรงเรียนทันทีและเรียกร้องให้เสี่ยวเหิงออกไป